เป็นไงขาว เอ้ย เป็นไง ไหนจับมือหน่อยสิลูก อู้ยทำไมน่ารักจัง เนี่ยเนี่ยเขาอยาก อยากจะให้เลี้ยงเนี่ย ทำยังไงดี หืม มีคนใน YouTube เขาอยากให้เลี้ยงหนูอะลูก ทำยังไงถึงจะได้เลี้ยงหนูล่ะเนี่ย หืม <laughs> เชื่องจริง ไหนเงยหน้าสิ อ่า ทุกคนทำยังไงดีถึงจะได้เลี้ยงไอ้ตัวนี้ได้ เนี่ยอยากจะพาเขาไปหาหมอเหมือนกันนะน่าสงสารเขา เนี่ยเป็น แผลที่ตาเขาเรียกนะนั่นเป็น เหมือนกับตาเขามันมีหนอง ขาวเอ้ยเงยหน้าหน่อยสิลูก เชื่องเนี่ยเชื่อง เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะ เวลาให้อาหารเขาแล้วสอนเขาจับมือนี่เขาจะ จับมือได้เลยแหละ ใช้เปล่าขาวไง ทำยังไงถึงจะได้เลี้ยงหนูเนี่ย